สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมณเดชน์ กิมิยะครับ
ญาญ่าอุรัสยาค่ะ
ครับผมวันนี้เราอยู่ที่สตูดิโอถ่ายนะครับผมซึ่งวันนี้เรามาถ่าย หนังสือหน้าปกนะครับผมสุดสัปดาห์ครับ
ค่ะ ซึ่งฉบับนี้นะคะจะลงขายวันที่1ธันวานี้แล้วค่ะ
อ่า
ธีมของวันนี้นะคะก็จะเป็นแนวอินเดียนแดงแอฟริกัน
ใช่
ใช่ค่ะ ก็จะเป็นแนวที่ ขำๆตลกตลกนิด
แนวแบบเนี้ยครับแบบเนี้ยฮะ นะฮะทุกคนจะได้เห็นนะฮะ
ๆณเดชน์พี่ณเดชน์แนวผมสไตล์ผมยาว
ใช่จะเป็นแบบว่าเป็นอินเดียแดงอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นเหมือนกับยุคคาวบอยหน่อย ซึ่งมันจะคล้ายๆกับ สายชลกับนางฟ้า แต่ว่าครั้งนี้ก็จะเหมือนกับว่าเปลี่ยนธีมจากการอยู่เกาะมาเปลี่ยนเป็นอินเดียแดงแค่นั้นแหละมาอยู่ฝั่งตะวันตกแทน
ใช่
ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับสำหรับสุดสัปดาห์นะครับผมซึ่งลงปักวันที่1ธันวาคมนี้นะครับไงก็เอาใจช่วยพวกเราด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วก็พวกเราจะเป็นกำลังใจนะครับให้กับทุกๆคนนะฮะที่ประสบภัยน้ำท่วมนะครับผม
เราเปลี่ยนจากแนวที่เครียดๆไม่เอาแล้วค่ะน้ำท่วมอย่าเครียดเรามาดูหนังสือที่มีภาพสนุกๆกันนะคะ
อ๋อเข้าข้างตัวเองตลอด
เอาอยากให้ทุกคนยิ้ม
เออ
<laughs>